การเตรียมความพร้อมการเปิดเรียน 2/2566 โรงเรียนบ้านบ่อแกใหญ่ มิตรภาพ 36 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สกลนครเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลทั่วไป ชื่อโรงเรียน บ้านบ่อแกใหญ่ มิตรภาพ 36 ศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 12 ชื่อผู้บริหารโรงเรียน นางจารุวรรณ พิมพ์มีลาย เบอร์โทรศัพท์ 096 965 6629 จำนวนครูผู้สอน 7 คน จำนวนบุคลากรอื่น 1 คน จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย 20 คน ระดับประถมศึกษา 68 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 88 คน 1. การเตรียมความพร้อมของโรงเรียน การตรวจสอบสถานที่สำหรับการจัดการเรียนการสอนให้มีความพร้อมใช้งาน เช่น ห้องเรียน ห้องสมุด เป็นต้น การตรวจสอบความเรียบร้อยของห้องเรียน ทำความสะอาด และตรวจสอบสิ่งของที่จำเป็น เช่น โต๊ะเก้าอี้นักเรียน ห้องน้ำ และอื่นๆ การตรวจสอบอุปกรณ์การเรียนรู้ การจัดวางที่นั่ง การรักษาความสะอาด และสภาพแวดล้อมรอบข้าง และสร้างสภาพแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม การตรวจสอบว่ามีอุปกรณ์การเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับการเรียนการสอน และการเรียนรู้อย่างพอเพียงหรือไม่ เช่น จอทีวี เป็นต้น 2. การเตรียมความพร้อมด้านหลักสูตร และการเรียนการสอน การวิเคราะห์ผู้เรียน กำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนและสอดคล้องกับผู้เรียน ที่เข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ในการสอน จัดเตรียมเนื้อหาเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ และเชื่อมโยงกับวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอน การออกแบบเนื้อหาที่เหมาะสมและสอดคล้อง โดยคำนึงถึงระดับความยากง่ายของเนื้อหา ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมและเข้าใจได้ง่าย และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียน การใช้เครื่องมือการสอนที่เหมาะสม เช่น หนังสือเรียน วิดีโอ จอภาพ และเครื่องมืออื่นๆที่ใช้ในการสอน ประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การเตรียมความพร้อมของครู การเรียนรู้และพัฒนาตนเองของครู โดยการเข้าร่วมฝึกอบรม การเข้าร่วมสัมมนา และการประชุม และการเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้พัฒนาทักษะการสอน และความรู้ความสามารถของครู การใช้เทคโนโลยีการสอนของครู เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอน มีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการใช้เทคโนโลยีที่พอเพียง การวางแผนการสอนของครู สอดคล้องกับหลักสูตร และสถานการณ์การสอนในปัจจุบัน ติดตั้งสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และความสนใจของผู้เรียน 4. การเตรียมความพร้อมของนักเรียน การเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นพื้นฐานของวิชา เช่น การอ่าน การเขียน ว่านักเรียนมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปได้ ผู้เรียนมีพื้นฐานความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ก่อนเข้าสู่ชั้นเรียน การสร้างแรงจูงใจและความตั้งใจของผู้เรียนในการเรียนรู้ช่วยให้ผู้เรียนมีสมาธิและความตั้งใจในการเรียนรู้ ร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทักษะทางสังคมและอารมณ์ การใช้ทักษะการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาหรือแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ 5. การเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้น่าเรียนรู้เป็นอย่างดี เช่น ความสะอาด การจัดเรียงห้องเรียน และจัดเครื่องมือเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้น่าเรียนรู้ และส่งผลต่อสุขอนามัย ความปลอดภัยของผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียน เช่น การทำความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำ รวมถึงพื้นที่สนามกีฬาและส่วนอื่นๆ การตกแต่งและจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เป็นมิตรต่อการเรียนรู้ จบการนำเสนอ โรงเรียนบ้านบ่อแกใหญ่ มิตรภาพ 36 ขอขอบพระคุณครับ